สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันอังคารที่ 20 พฤษภาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่นะครับโดยโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกเวคาริก้าของฟินแลนด์นะครับ HJK เฮลซิงกินะครับพบกับ HJK นะครับซึ่ง HJK เฮลซิงกิเนี่ย4นัดหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับเป็นการชนะ 3 และก็เสมอ 1 เกมล่าสุดของ HJK เฮลซิงกินะครับเป็นเกมที่ชนะ KTP 4-1 ขณะที่ SJK ผลงานช่วงหลังแผ่วลงไปนะครับ4นัดหลังสุดไม่ชนะใครนะครับเป็นการเสมอ 2 และก็แพ้ 2 เกมล่าสุดของทางด้าน SJK นะครับเป็นการที่บุกไปเสมอกันนิตันนะครับ2-2นะครับตอนนี้ SJK เฮลซิงกิเล่นมา 7 นัดมีอยู่ 10 แต้มขณะที่ SJK เล่นมา 8 นัดมี 14 แต้มนะครับแม้ว่า SJK เนี่ยอันดับจะดีกว่าแต่ช่วงหลังฟอร์มแผ่วไปขณะที่ SJK เฮลซิงกิเนี่ยฟอร์มช่วงนี้กำลังร้อนแรงนัดนี้เล่นในถิ่นด้วยผมว่ายังมีโอกาสชนะมากกว่านะครับคู่นี้ผมให้เจียไปที่ SJK เฮลซิงกิ